สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง กับผีหลอกจึงบอกเล่า เรื่องผีที่เกิดขึ้นจริง จากคนที่ประสบมากับตัวเอง แล้วมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับตอนนี้ขอเสนอเรื่อง ยายทองใบ เรื่องนี้ได้รับการถ่ายทอดจากป้าแตน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง สมัยที่ป้าแกสาวๆ ก็ผ่านมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 ปีเห็นจะได้ เรื่องมีอยู่ว่า สมัยวัยรุ่น ป้าแตนแกทำงานห่อถ่านไฟฉาย ที่โรงงานแถวสมุทรปราการ แกก็ได้ไปพักกับบ้านญาติของแกชื่อว่าป้าโอ่ง ซึ่งทำงานโรงงานเย็บผ้า อยู่ละแวกเดียวกัน ป้าโอ่งแกอยู่กับแม่ของแก ชื่อยายทองใบ ทั้งสามคนอาศัยอยู่ที่ห้องเดียวกัน ซึ่งเป็นห้องแถวไม้ อยู่ใกล้ที่ทำงาน ยายทองใบแกอายุประมาณ60 กว่า แกมีโรคประจำตัวทำให้ร่างกายผอมแห้งและมีท้องโต ทำให้แกดูเป็นคนแก่ที่น่ากลัว แต่ที่จริงแล้ว แกเป็นคนใจดี บางครั้งถ้าป้าโอ่งต้องไปเข้ากะกลางคืน ป้าแตนก็ต้องอยู่กับยายทองใบสองคน ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่มีอะไร ยายทองใบแกก็ชอบป้าแตนมาก เพราะเป็นคนตลก แต่เดี๋ยวนี้ยายแกป่วย แล้วก็ไม่ค่อยพูด ทำให้ยิ่งดูน่ากลัวไปใหญ่ ป้าแตนเล่าให้ฟังว่า คืนก่อนที่ยายทองใบแกจะเสีย ป้าโอ่งเข้ากะกลางคืน แกนอนกับยายทองใบสองคน คืนนั้น แกรู้สึกกลัวยายทองใบยังไงบอกไม่ถูก แกไม่กล้าที่จะนอนใกล้ และก็ยังเอาพระมาวางไว้ใต้หมอนด้วย พอตกดึก แกได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นสาง อยู่ในมุ้ง แกบรรยายไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นกลิ่นแบบไหน แกหลับไปอีกสักพัก ก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำ จึงตื่นขึ้นมา พอลืมตา แกก็ต้องสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ เมื่อเห็นยายทองใบ ลุกขึ้นนั่งแล้วจ้องตามองที่แก ป้าแตนจึงไม่ไปเข้าห้องน้ำ แล้วนอนหลับไปจนเช้า ตื่นมาก็รีบไปทำงาน ก่อนไปทำงาน แกยังบอกลายายทองใบเหมือนทุกครั้ง วันนั้นช่วงบ่ายๆ ขณะที่ป้าแตนทำงานอยู่ ก็มีเพื่อนที่อยู่ห้องแถวเดียวกัน มาบอกให้กลับไปบ้าน เพราะยายที่อยู่ด้วยกันตายแล้ว ป้าแตนตกใจมาก จึงรีบกลับไป ป้าโอ่งเล่าให้ฟังว่า แกเข้าห้องน้ำอยู่ พอออกมาเห็นยายทองใบหายใจดังเฮือกเฮือก จึงเข้าไปประคอง แล้วแกก็สิ้นใจ ศพของยายทองใบ ทำพิธีอยู่ที่วัดละแวกนั้น โดยกำหนดสวด3 คืนด้วยกัน ช่วงนี้ทั้งป้าแตนและป้าโอ่ง ไม่มีใครเข้ากะเลย เพราะกลัวต้องนอนคนเดียว เลยต้องนอนด้วยกันตลอด คืนแรกป้าแตนเล่าว่า ช่วงกลางดึก ได้กลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วห้อง แล้วก็มีเสียงหมาหอนดังตลอดเลย ต้องนอนเปิดไฟกันทั้งคืน พอวันสุดท้ายก็มีญาติญาติ มาร่วมงานกันหลายคน ก็มาพักกันที่ห้องของป้าแตนด้วย หลังจากอาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จ ญาติญาติก็นั่งคุยกันอยู่ที่ห้อง ป้าแตนแกรออาบน้ำอยู่ พอทุกคนอาบน้ำเสร็จ แกจึงเข้าไปอาบน้ำ ขณะที่แกกำลังอาบอยู่นั้น แกก็ยังรู้สึกอุ่นใจ ที่ยังได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน และเดินไปมาอยู่ในห้อง สักพัก แกก็ได้กลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วห้องน้ำ แกจึงตะโกนออกไปว่า พี่โองรอด้วยนะ ไม่มีเสียงตอบ แต่ก็ยังได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างนอก ป้าแตนแกก็รีบอาบน้ำ พอออกมาจากห้องน้ำแกก็แทบทรุด เพราะข้างนอกไม่มีใครอยู่เลย ทุกคนไปวัดกันหมดแล้ว พอเสร็จสิ้นงานศพของยายทองใบ ทั้งป้าโอ่งและป้าแตน ก็ไม่กล้านอนที่ห้องแถวเดิม จึงย้ายไปพักที่บ้านของป้าเลิน ที่สนิทกัน บ้านป้าเลินเป็นบ้าน2 ชั้น แกใจดีให้นอนอยู่ชั้นล่าง และคิดค่าเช่าไม่แพง คืนแรกที่ย้ายไปอยู่ ป้าแตนและป้าโอ่งก็ปูที่นอนและกางมุ้งอยู่ชั้นล่าง ด้วยความแปลกที่จึงนอนไม่ค่อยหลับ ก็เลยนอนคุยกัน พอเวลาประมาณ5 ทุ่ม ซึ่งถือว่าดึกมากแล้วในสมัยนั้น ก็มีเสียงหมาหอน ประสานรับกันดังมาเรื่อยๆ จากไกลๆ ค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ ทั้งสองคนมองหน้ากัน แล้วเสียงหมาหอน ก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วระดมหอนเสียงดังน่ากลัวมาก แล้วสิ่งที่คุ้นเคยก็เกิดขึ้น คือกลิ่น เหม็นตลบไปทั่วบ้าน แล้วที่ยิ่งทำให้ทั้งคู่ต้องนั่งกอดกันก็คือ เสียงหมาหอนนั้น ดังไปรอบๆบ้าน เหมือนกับว่าเดินตามหอนอะไรบางอย่าง ที่กำลังเดินอยู่รอบบ้านนั่นเอง เป็นอยู่อย่างนี้สักพัก ป้าโอ่งก็บอกว่า แม่หนูกลัว แล้วกลิ่นนั้นก็ค่อยๆจางหายไป เสียงหมาหอนก็เงียบสงบลง วันรุ่งขึ้น ป้าโอ่งจึงบอกว่าจะย้ายไปนอนในโรงงาน ป้าแตนก็งานเข้าสิครับ เพราะต้องนอนคนเดียว จึงขอป้าเลินว่าขอนอนชั้นบน ป้าเลินแกก็ให้ไปนอนกับลูกสาวแก ซึ่งก็เป็นเพื่อนของป้าแตนด้วย ป้าแตนจึงนอนกลางมุ้งที่ชั้นสอง และช่วงนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนถึงวันหยุด ป้าแตนแกจะกลับบ้านที่กรุงเทพ ขณะที่แกขึ้นรถเมล์ก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนเดิม แกจึงบอกว่า ป้าใบไม่ต้องมาส่งหนูหรอก พอไปถึงบ้าน แกก็เล่าเรื่องราวให้แม่ของแกฟัง ซึ่งแม่ของป้าแตนชื่อยายน้ำค้าง แกเป็นน้องสาวของยายทองใบ แกจึงต่อว่าป้าแตนที่ไม่ยอมบอกว่าพี่สาวแกป่วย จนต้องเสียชีวิตจึงเพิ่งมาบอก ตอนนี้รูปและกระดูกของยายทองใบ อยู่ที่บ้านยายน้ำค้าง เนื่องจากป้าโอ่งแกฝากไว้ก่อน เพราะขณะนั้นแกยังไม่มีบ้าน ยายน้ำค้าง แกรู้สึกสงสารพี่สาวของแก จึงจุดธูปแล้วบอกว่า พี่ไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละ คืนนั้น ป้าแตนเข้านอนแต่หัวค่ำ เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปทำงาน เวลาประมาณตี 4แกจะลุกไปเข้าห้องน้ำจึงเปิดมุ้งออกมา ขณะที่แกกำลังจะออกจากมุ้ง หัวใจแกก็แทบหยุดเต้น เพราะแกเหลือบไปเห็นเงาดำๆ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นร่างของยายทองใบ นั่งหันหลังอยู่บนเก้าอี้ หน้าหิ้งของแก ป้าแตนรีบมุดเข้าไปนอนต่อทันที ในใจคิดว่าทำไมไม่ไปหาพี่โอ่งบ้างนะยาย มาหลอกแต่หนู พอวันรุ่งขึ้น แกไปเจอป้าโอ่ง จึงถามว่าสบายดีไหม เจอผียายทองใบบ้างหรือเปล่า ป้าโอ่งบอกว่าที่โรงงานนอนรวมกันหลายคน แล้วอีกอย่างเขามีเจ้าที่เจ้าทางดูแลทำบุญเป็นประจำทุกปี เพราะแบบนี้ไงข้าจึงย้ายมาอยู่ เพราะข้าก็กลัวเหมือนกัน ขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำกรรมดี จงส่งถึงคุณยายทองใบ และคุณยายน้ำค้างแสงจุ้ยวงด้วยเถิด ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้รับฟังด้วยความบันเทิงนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ